สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายนะคะ เรามาทำดอกไม้ผ้ากันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเศษผ้านะคะ แล้วก็เทมเพลตอันนี้นะคะ วางไปบนเศษผ้า แล้วก็วาดแล้วก็ตัดตามจะง่ายกว่านะคะ ซึ่งครูต่ายก็ตัดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกระดุมต่างๆ เอาไว้สำหรับทำเกสรค่ะ ด้ายเย็บผ้า เข็ม ด้ายเส้นคู่นะคะแล้วก็กรรไกรค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดอกไม้นี้เราก็มาเลือกเศษผ้ากัน ครูต่ายก็เลือกมาแล้วนะคะ ครูต่ายจะใช้ 6 ชิ้นค่ะ 6 ชิ้นก็เลือกลายไม่เหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้ายเส้นคู่เสมอนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะรูด เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะเมื่อเราเลือกผ้าได้แล้วนะคะ เราก็พับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้นะคะ สามเหลี่ยม แล้วเราก็จะเนาค่ะ เริ่มตั้งแต่มุมแหลมๆฝั่งนี้ เนาไปจนกระทั่งถึงฝั่งนี้ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเรายังไม่ถนัดเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาเข็มหมุดกลัดไว้ก่อนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะคะ แล้วเราก็ห่างจากริมขึ้นมาสักประมาณครึ่งเซนโดยประมาณก็ได้นะคะ เราก็เนาไปเรื่อยๆ ครูต่ายไม่ค่อยถนัด เราก็จับไปด้วยเนาไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ซีเรียสเลยไม่ เพราะว่าเดี๋ยวเวลารูดเนี่ยค่ะ มันก็จะย่นเข้ามาอยู่ดี วิธีดอกไม้ที่ครูต่ายทำนี้เนี่ยมีการตัดผ้าเป็นวงกลมด้วยนะคะ อันนี้พอเราถึงแหลมๆแล้วเราก็ดึงทีนึงก็ได้ แต่ครูต่ายมองว่าการตัดผ้าเป็นวงกลมกับการตัดผ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ สี่เหลี่ยมง่ายกว่าเยอะเลย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เนาไปตามด้านนี้ เนาเหมือนเดิมเลยค่ะ จนกระทั่งมาสุดตรงนี้ พอสุดปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าพอรูดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเหมือนกลีบดอกไม้ กลีบหนึ่ง เห็นไหมคะ ถ้าเราจับหน่อยก็ได้ อันนี้ก็เป็นกลีบดอกไม้ดอกหนึ่งแล้วนะคะ ก็อันถัดไปก็เช่นกันค่ะ แต่ว่าครูต่ายจะสลับสีนะคะ สี่เหลี่ยมก็พับเป็นสามเหลี่ยม อันนี้มุมแหลมนะคะ เราจะเนาจากมุมแหลมด้านข้างมาตรงกลางแล้วก็ขึ้นไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เวลาที่เราเริ่มต้นเราก็พยายามให้ชิดด้านนี้ที่สุดนะคะ อย่าไปเริ่มตรงข้างในให้เลื่อนออกมานอกๆ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราลูดกลีบเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ มันจะได้ เนียนสนิทค่ะ อันนี้เราก็เนาไปเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ครูต่ายก็จะขอไปเร็วนิดนึง พอมาถึงตรงนี้เราก็ดึงขึ้น พอมาถึงแหลมๆตรงกลางอะค่ะ เราก็ดึงขึ้นสักครั้งนึงแล้วเราก็หักมุม มาอีกด้านหนึ่ง เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 6 กลีบ หรือตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการ ถ้าเกิดว่าต้องการดอกใหญ่กว่านั้น ก็สามารถเพิ่มเป็น 7 หรือ 8 ก็ได้ แต่ถ้าดอกใหญ่ขึ้นเนี่ย ตรงกลางมันก็จะ รูใหญ่ขึ้น หมายถึงตรงกลางตรงนี้นะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้น ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องเลือก กระดุมหรือว่าสิ่งที่จะปิดตรงกลางเนี่ยค่ะ ให้เหมาะสม อันนี้เราได้2กลีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำที่เหลือนะคะ ตอนนี้ครูต่ายก็ทำครบทั้งหมด 6 กลีบแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เราก็รูด ให้ได้ขนาดดอกตามที่เราต้องการ นะคะ เมื่อเราชอบแล้ว เราก็จะต้องเชื่อมต่อ กับดอกแรก ที่เราเริ่มต้นเอาไว้อะค่ะ กลีบแรกที่เราทำเอาไว้นะคะ มันจะได้เชื่อมต่อกัน เป็นวงกลมแบบนี้ เนี่ยนะคะ เราก็จัดก่อนที่เราจะล็อก เราก็จัดให้ได้ตามที่เราต้องการก่อน ค่ะ พอได้แล้วเราก็มาล็อกให้แน่นนะคะ ก็มาเย็บ จิ้มลงไปตรงใกล้ๆจุดที่มีด้ายขึ้นมา เราก็ต้องจับไว้นิดนึงก่อนนะคะ กันมันเลื่อนแล้วเราก็ ล็อกเอาไว้ อย่างนี้ค่ะ พอแน่นแล้วเราก็มาจัดกลีบดอกค่ะ เราก็มาดึง กลีบดอก เห็นไหมคะ เป็นดอกไม้แล้ว 6 กลีบ ทีนี้เราก็มาเลือกดูว่า ตรง ช่องปิดตรงนี้ค่ะ เราจะใช้อะไรปิด แบบนี้ก็น่ารักนะคะ โดยการปิดเกสรเนี่ยค่ะ เราจะเย็บก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูต่ายจะลองใช้กระดุมผ้า อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราต้องการที่จะโชว์กระดุม แต่ครูต่ายว่ามันใหญ่ไป แล้วก็ต้นทุนมันสูงเกินไป กระดุมผ้าอันนี้ เป็นไปจ้างเขาปั๊มนะคะ ราคาจะสูงนิดนึง จริงถ้าเป็นไซส์นี้ก็โอเค แต่ถ้าเราต้องการที่จะทำเอง อันนี้ครูต่ายมีทำคลิปสอนด้วยนะคะ ก็ สามารถเลือกไซส์กระดุมได้ตามที่เราต้องการ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจลองไปหาดูคลิปนะคะ ไซส์นี้ก็ได้ แล้วเราก็ใช้ปืนกาวค่ะ ถ้าเป็นกระดุมผ้า ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ ใช้ปืนกาวติดก็ได้ แต่ถ้าเป็นกระดุมผ้าเราก็สามารถที่จะติด แล้วเราก็เอาด้ายในนี้ค่ะ สอยติดไปได้เลย หรือเราจะใช้ ถ้าเราต้องการใหญ่ขึ้น ก็แบบนี้ก็ได้ อันนี้มันจะดูลายไป เนี่ยค่ะ มันก็แล้วแต่เราชอบนะคะว่า หรือไม่ก็แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้นี่ก็คือเลือกตัดผ้าช่วงที่มันเป็นสตรอเบอรี่ แล้วเราก็เย็บ ติด ไป ซึ่งการเย็บติดตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็คือการสอย ติด ธรรมดาค่ะ หรือถ้าจะให้เร็วนะคะ ถ้าเราทำขายเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้ปืนกาวติดได้เลยนะคะ เพราะว่าปืนกาวนี่ก็แข็งแรงนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็เพื่อนๆรู้วิธีการแล้ว เพื่อนๆสามารถไปทำต่อได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จัดกลีบให้ เรียบร้อย มันก็จะเป็น ดอกไม้ผ้าที่สวยงาม นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ